วันนี้เพนียดใบนี้เป็นพระเอกครับ เอามาอัปเกรดนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ คือเป็นหน้าเดียวกึ่งเถรนะครับ เอามาอัปเกรดพันเชือกรอบลูกใหม่ครับ แล้วก็เปลี่ยนคอนที่ตอนแรกทำไปเป็นไม้สแกนะครับ แต่เป็นอาจารย์ท่านบอกว่าไม่ตรงปก ขอเปลี่ยนเป็นไม้สัก ครับ แล้วก็เอาไปเจิมนะ ใบนี้เจิมครั้งแรกนะครับ ตอนที่ก่อนส่งไปนะครับ ติดริ้วตันนะครับ รอบนี้ไปเจิมครั้งแรกติดนกเอี้ยง <laughs> แล้วก็ไปเจิมใหม่ครับ ทีนี้บวก3แต้มนะ ตามในคลิปนะครับ ก็ ครับ อัปเกรดการพันเชือกรอบลูก เราก็เปลี่ยนคอน เนี่ย หน้าเดียว กึ่งเถร จะไปป่านะครับ ก็จะมาให้ดูวิธีการ เขาเรียกว่า ฝึกนกให้เชื่องครับท่านผู้ชม คือตัวเนี้ย ผม เนี่ยครับ พวกเนี้ย ชุดนี้จะเป็น พวกเชลยชุดที่เราจะคัดไว้นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้จะเป็นงิ้วรอดนะครับท่านผู้ชม ตัวเล็กมากตัวนี้ โดนแบ่งไปแล้ว แล้วก็เจ้าตัวนี้ครับ เจ้าตัวนี้ ตัวที่เขียน เส้นขนแมวขึ้นยันใต้ปีกนะ ที่สร้อยที่ข้อขามียันใต้ปีกนะครับ แล้วนกตัวนี้เป็นนกที่อกใหญ่มากท่านผู้ชม อกใหญ่หางช้อนนะครับ ก็โดนแบ่งไปแล้ว ไปกับเพนียดทั้งคู่เลยนะครับ คู่นี้ ตัวใหม่ผมทั้งคู่เลยนะ ตัวที่ผมอยากเลี้ยงทั้งคู่แต่ไม่ได้เลี้ยงเลยครับ เนี่ยครับ ปกเชลย คือวิธีการหลายๆคนได้ไปจากต่อจากผมเอ๊ะทำไมมันเชื่องแท้เนี่ยครับท่านผู้ชมก็คือผมจะฝึกแบบนี้ครับ ฝึกให้เขาอยู่ประมาณนี้แล้วเราก็คุกคีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจนเขาเชื่องนะครับ แล้วเวลาที่แบ่งไป มันจะเชื่องนะครับอย่างเงี้ยพวก เชลย คือการที่ตั้งพื้นเนี่ยครับผมว่ามันเชื่องง่ายนะอันนี้เป็นการทดลองของผมนะแล้วมันได้ผลนะท่านที่ได้ต่อจากผมไปครับ ขันทุกตัวเลย ก็เป็นเทคนิค ที่ บ้านท่านต้องไม่มีแมว ไม่มีหมากวนอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับแบบที่ผมทำประมาณนี้นะ ผมจะตั้งพื้นไว้คือ ของผมมันเป็นคอกปิดอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมมันก็เลยทำได้นะ แล้วค่อนข้างจะเชื่องนะท่านผู้ชม ไปเที่ยวป่าดีกว่าครับท่านผู้ชม ครับมาดูเจ้าซีอุยครับเจ้าซีอุยจะเป็นนกต่อ ที่แข็งนะครับท่านผู้ชมดูแผลที่หน้าเขาเห็นไหมครับ คือด้วยเขาโดนเยี่ยวมานะครับท่านผู้ชมโดนเยี่ยว แข็งนะครับนกตัวนี้แล้วก็องค์ประกอบท่านผู้ชมดูนะ นกที่จะเป็นนกหม่านมีอะไรบ้างก็คือคาม ใช่ไหมใช่ไหม คามเขาดีมากนะนกตัวนี้ แล้วก็เป็นนกที่ใจดีใจดีก็ได้มาจากจุดคาม นกสะพายคูมียังไงบ้างก็คือดูจากเจ้า ซีอุยได้เลยครับ คือจุด ที่เขาเรียกว่าเวลาขันโยนหรือเรียกก็ตามนะครับที่เวลาที่คูลอกนะครับท่านผู้ชม คือลอกคูลอกประมาณว่าคูตอนไหนก็ได้ครับลอกขึ้นมาอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชม ลอกแล้วก็ขันโยนไปเรื่อยๆแล้วก็มาคูลอกเงี้ยครับ ประมาณนี้ เขาจะเรียกสะพายคูนะครับ เอาง่ายๆที่เขาเรียกว่า คำง่ายๆคือนก คูลอก ซึ่งจุดนี้คน เก่าคนแก่นะครับเขาจะชอบมีเก็บไว้ท่านผู้ชมเพราะมันเป็นนกที่หมานยังไงก็คือเวลาที่ ขันโยนอยู่ดีคูลอกเงี้ยครับ คูลอกขึ้นมาเงี้ยครับท่านผู้ชม เป็นจุดที่นกป่าเขาจะเข้าง่ายนะครับ คือไม่ว่ายังไงก็ตามไอ้จุดพวกนี้ครับ ถ้าเรามีในมือนะครับก็ควรจะเก็บไว้ ซึ่งหายากนะครับ จุดนี้จะเป็นนก สะพายคูนะครับ แล้วเดี๋ยว พาไปดูเจ้าช้อนทองบ้างครับเจ้าช้อนทองจะเป็นนก คูลายคูเรียง หรือเรียกอย่างว่าคูเรียงคูลายครับประมาณนั้น วันที่เอาเจ้าซีอุยมาเนี่ยครับคือวันนี้นกต่อติดยากมากท่านผู้ชมไม่มีนกร่วมเลย ก็ช่วงนี้มันจะเป็นอากาศประมาณนี้ครับอย่างวันนี้เราไปนะครับต่อไม่ติด เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปไม่ ก็มีเปอร์เซ็นต์ต่อติดนะเพราะว่าช่วงนี้อากาศเขาปรวนแปรนะครับนกเข้าเขาจะแบบ ไม่ค่อยอาดนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นจุดหนึ่งที่ ต้องศึกษาเขาด้วยนะครับเวลาที่เราจะไปต่อนะออกต่อนะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองดูนะครับ วันนี้เอาเจ้าซีอุยเป็นพระเอก ในการศึกษานะกรณีศึกษา นกสะพายคูครับลองดูเขาทำยังไง แล้วเดี๋ยวดูท้ายคลิปครับ ครับดูกันมายาวๆก็เริ่มจะพอรู้แล้วนะครับ ว่านกสะพายคูเป็นแบบไหน ดูจากเจ้าซีอุยนะครับ ท่านผู้ชม ทีนี้จุดนี้ ดันเอาเพนียดมาเจิม แต่สิ่งที่ได้ ท่านผู้ชมดูนะ ดันผิดคิวครับท่านผู้ชม ผิดคิว นกเอี้ยงลงครับ <laughs> ท่านผู้ชม เจ้าซีอุยนี่ตกใจโดดเลยนะ แต่ว่าจุดนี้ครับ คือนกเอี้ยงเนี่ยเขาจะตัวเบานะเกาะด้านในไม่ติดนะท่านผู้ชม ทีนี้จุดด้านนอก พอขยับออกไปติดก็คือผ่านนะท่านผู้ชม แล้วเดี๋ยวผมจะเอา เจ้า ช้อนทอง ไปเจิมให้ท่านผู้ชมดูเวลาที่นกเขาเหยียบติดนะครับเป็นยังไง โอเคครับ อีกหนึ่งตำรานกหม่านครับนกคูเรียงคูลายครับเจ้าช้อนทองจะเป็นนกคูเรียงคูลายนะครับเป็นนกที่หายากนะครับท่านผู้ชม ในจุดเนี้ยหายากมากๆครับคารมเขาจะคล้ายลูกกับ ลูกผสมมากครับจุดนี้ ต้องแยกให้ออกนะครับท่านผู้ชม ก็จะมาให้ดูเปรียบเทียบนะครับ คือนกคูเรียงคูลายกับนก สะพายคูเป็นแบบใด เรียนรู้เพิ่มเติมครับกับมือใหม่นะครับ เป็นแนวทางครับจะได้ ดูรู้ถึง นกที่หายากนะครับในตำราเก่าๆนะครับว่าเป็นแบบใดบ้าง จุดนกคูเรียงคูลายนะครับ เขาจะเป็นนกที่เรียกคู คำเรียกคูสองสามคำคูเรียงไปเรื่อยๆครับสลับกันไม่กำหนดว่าจะเป็นแบบใดครับ จุดนี้ครับคือจะเป็นนกคูเรียงคูลายนะครับเรียกคู จะขายนะขายกับสะพายคูบางครั้งคูเรียงคูลายก็มีนะครับมีสะพายคูอยู่ในนั้นแต่ว่านกสะพายคูจะเป็นนกที่ โยนแล้วก็เหมือนคูลอก นก คูเรียงคูลายก็คือมันจะอยู่ในคารมก็ได้อย่างเงี้ยครับเรียกคูเรียกคูหรือเป็นนกที่คูเก่งนั่นแหละครับท่านผู้ชมเป็นนกที่หม่านมากๆนะครับที่หายากมากๆนะครับในจุดนี้ ทั้งสองจุดแหละครับหายากมากๆครับ ย้ายจากหมายแรกมาครับ หมายที่ได้คูอ้างนะครับท่านผู้ชม มาขึ้นเข้าครับท่านผู้ชม บ่อเกิดของเจ้าช้อนทองเจ้าพันเจ้าโล่ง ครับ ไม่ทันไรเลย ติดไปแล้ว ใบนี้มากเลย เดี๋ยวพาไปชมครับ ไม่ทันไรเลยติดไปแล้วเนี่ยท่านผู้ชม นี่ครับ โอเคครับ กับเจ้าช้อนทอง ตัวนี้น่าจะเป็นเสียงเล็กนะท่านผู้ชม เนี่ยดูสร้อย นี่ครับ หน้าเดียวกึ่งเทศ ย้ายมาตามตัวคารมครับท่านผู้ชม สูตรใหม่ครับท่านผู้ชม นี่ครับขึ้นนกสองตัว คอนเย็นนะครับคอนมืดให้มันเข้าตีกัน ได้เฉลยด้วยครับท่านผู้ชม นี่มืดเลยนะเนี่ย นี่ครับ โอเคครับ ครับตัวนี้จะเป็นสร้อยมาลานะท่านผู้ชมตัวนี้น่าจะเป็นตัวคารมนะครับตัวคารมรอบที่แล้วผมตาม ตัวครูในพะเนียดนะครับท่านผู้ชม กับเจ้าช้อนทอง หน้าเดียวกึ่งเทนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบมากนะท่านผู้ชม คอนเขายาวไหม คอนยาว โอเคครับ ครับท่านผู้ชม ช่วงเย็นนะครับช่วงเย็นเวลา นี่เราต่อได้นะปกติเขาจะต้องมี อาหารในกระเพาะนะครับแต่ว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยมีนะครับเขาถึงไม่ค่อยอ่านนะท่านผู้ชม เป็นเหตุผลนะครับ ก็ดูจาก หญ้ามันขึ้นหมดนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม เม็ดหญ้าขึ้นหมดก็จะเป็นจุดที่ว่า ทำให้เขาไม่ค่อยอ่านนะครับ